จากการสำรวจปัญหาเรื่องฟันผุสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศ ทุกวัย แต่อาการฟันผุของผู้สูงอายุจะเกิดได้ง่ายกว่า และจะเกิดที่บริเวณของรากฟัน เนื่องจากอายุมากขึ้น และได้มีการใช้งานฟันค่อนข้างที่จะเยอะในการเคี้ยวอาหาร หรือว่าการพูด แล้วถ้ายิ่งดูแลสุขภาพช่องปากไม่เหมาะสม ก็มีโอกาสที่จะเกิดฟันผุได้ง่ายกว่าวัยทั่วไป วันนี้ทางแบรนด์เลยอยากจะแนะนำยาสีฟันของมิรากุตัวนี้ค่ะ ที่จะช่วยขจัดคราบหินปูน ลดการเกิดแบคทีเรีย ป้องกันเหงือกอักเสบ และยังช่วยอาการปวดในเรื่องของการปวดฟันได้ และยังช่วยทำให้ฟันขาวขึ้น ลมหายใจจะมีกลิ่นเย็นๆ และกลิ่นสดชื่นมากๆ และยาสีฟันตัวนี้จะเป็นในรูปแบบของเย็นคูณสอง อยากฟันสวยและอยากฟันขาว แนะนำว่าให้กดไปเลยค่ะ ของเรายังมีสารสกัดที่สำคัญจากประเทศญี่ปุ่นและเกาหลี ที่จะช่วยปัญหาในเรื่องของช่องปากได้ครบวงจร ถ้าใครสนใจยาสีฟันมิรากุทักหาแอดมินได้ทุกเมื่อนะคะ เรายินดีให้บริการตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาดูแลช่องปากไปพร้อมๆกับเราค่ะ